ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เวลาผ่านไปไวมากเหมือนกันเนาะ เผลอแป๊บเดียวตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งปีแล้ว ไม่รู้ว่า plan หลายๆ plan ที่ทุกคนตั้งใจจะทำเนี่ยได้เริ่มทำกันหรือยัง สำเร็จไปบ้างไหม หรือว่ากำลังเดินทางอยู่ หลายคนอาจจะเจอปัญหา เจอการเปลี่ยนแปลง เจอการกดดันจนทำให้เราล้มเลิกไปแล้วก็มีนะคะ ไม่เป็นไรเลย วันนี้เรากำลังจะมาเริ่มต้นใหม่ในครึ่งปีหลัง หวานเลยอยากจะมาแชร์ mindset ดีๆ ที่ตัวหวานเองเนี่ยก็ใช้ในการที่ให้ตัวเอง keep positive energy ต้องรับกับทุกความเปลี่ยนแปลง ตั้งรับกับทุกความกดดันนะคะ เผื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะนำไปปรับเปลี่ยนแล้วก็ใช้กับตัวเองดูค่ะ จริงๆ การนั่งพูดคุยกับทุกคนในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการทบทวนตัวหวานเองเหมือนกันนะว่าในครึ่งปีที่ผ่านมาเราเจออะไรบ้าง แล้วเราเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบไหนบ้าง หรือว่าเราตั้งรับกับปัญหายังไงบ้าง โดยผ่าน mindset ที่เราใช้มาโดยตลอดเนาะ mindset แรกที่เราอยากจะมาแชร์เนี่ยเป็น mindset ที่เกี่ยวกับความกดดันในช่วงของอายุละกัน หลายๆคนเนี่ยหวานเชื่อเลยว่าในทุกวัยทุกอายุเราจะมีความกดดันหรือว่าความคาดหวังที่แตกต่างกัน ตอนที่เราอายุ สิบแปด เราอาจจะคาดหวังหรือว่าเราอาจจะกดดันว่าเราต้องเข้ามหาลัยหรือเข้าคณะที่เราอยากเข้า พอเราเรียนจบเราก็อยากจะได้งานที่เราอยากทำ พออายุ ยี่สิบห้า เราก็อยากจะผ่านช่วงเบญจเพสไปให้ไวที่สุด แล้วก็สำเร็จในเวที่เราอยากให้สำเร็จที่สุด พอทุกช่วงอายุที่หวานผ่านมา หวานรู้สึกว่ามันกดดัน แล้วมันก็มีความคาดหวังหลายๆอย่างเข้ามา รวมถึงในวัยนี้เหมือนกัน ก็คือในวัย สามสิบ ช่วงเวลาวัย สามสิบ เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนคิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องมีทุกอย่างพร้อมแล้ว เราจะต้องมีบ้าน มีรถ มีครอบครัว มีเงินเก็บ แต่งงาน มีลูก คือมีทุกอย่างแบบเพียบพร้อมแล้วอะซึ่งก่อนหน้านี้เราก็นำความกดดันเนี้ยมาใช้กับตัวเองเหมือนกัน พอตอนที่เรากำลังใกล้จะ สามสิบ เราก็เริ่มจะกดดันตัวเองแล้วว่า เฮ้ย ฉันยังไม่มีบ้านเลยอะทำไมฉันถึงไม่มีอันนั้นอันนี้ เราก็แบบกดดันมาก หวานก็ไปคุยกับรุ่นพี่คนหนึ่งที่ทำงานในพี่เขาเนี่ยก็บอกว่าหวานเธอรู้ไหมวัย สามสิบ ของแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน วัย สามสิบสำหรับบางคนน่ะอาจจะหมายถึงการเริ่มต้น วัย สามสิบ ของบางคนอาจจะหมายถึงการที่เรากำลังเดินทางไปหาสิ่งที่เราอยากทำ หรือว่าวัย สามสิบ ของบางคนเนี่ยอาจจะหมายถึงเขาประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่เขาอยากทำแล้ว ฉะนั้นวัย สามสิบ ของทุกคนมันมีความหมายที่ไม่เหมือนกัน มันเป็นช่วงเวลากับที่ตอนนั้นเราก็ไปเจอหนังสือเล่มนึงเหมือนกัน ชื่อว่าหนังสือ I'm not an adult I'm just a thirty years old คือฉันไม่ใช่ผู้ใหญ่แต่ฉันแค่อายุ สามสิบ ในหนังสือเนี่ยก็จะบอกเล่าเรื่องราวว่าในลึกๆของคนอายุ สามสิบ เนี่ยเขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกสับสน รู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือรู้สึกว่าเราต้องเรียนรู้ในชีวิตทุกๆวัน ฉะนั้นในวัย สามสิบ ปัจจุบันอาจจะหมายถึงช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งที่เราอาจกำลังจะเรียนรู้ เราอาจจะกำลังค้นหาตัวเอง เราอาจจะกำลังเจอแนวทางตัวเอง หรือเราอาจจะกำลังสำเร็จในบางเรื่องก็ได้ หวานเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่วัย สามสิบ แต่ในทุกช่วงเวลาของเราทุกอย่างจะมาถึงในเวลาที่เราเหมาะสมเองค่ะ Mindset ที่ สอง เป็น mindset ที่เกิดจากตอนที่หวานไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว แล้วหวานก็บังเอิญได้ยินโต๊ะข้างๆ ซึ่งน่าจะเป็นรุ่นน้องเขานั่งคุยกันว่าเขาจะเลือกงานอะไรดี ระหว่างงานแรกที่เงินเดือนสูง แต่เขาจะต้องอยู่ไกลบ้าน เขาจะไม่ได้เจอครอบครัว ก็อาจจะต้องเจอความกดดัน แล้วก็เจอความท้าทายหลายอย่าง กับอีกงานหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นงานที่อาจจะเงินเดือนน้อยหน่อย แต่ว่ามี work life balance อยู่ที่บ้าน แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เขาได้ออกไปเที่ยว จากประสบการณ์คนทำงานมาเกือบทั้งหมด สิบสาม ปีแบบหวาน ถ้าสมมติว่าหวานแนะนำได้ หวานอยากจะแนะนำให้เลือกงานที่เหมาะสมกับตัวเองที่สุด คำว่าเหมาะสมกับตัวเองที่สุดมันอาจจะดูกว้างเกินไป หวานคิดว่ามันต้องมาดูว่าเป้าหมายของเราเนี่ยเราอยากจะไปทำงานในแบบไหน บางคนอาจจะอยากเรียนรู้งานในช่วงแรกก่อน เพิ่งเริ่มงานเลยอยากจะทำงานที่มีความท้าทาย งานที่อาจจะทำให้เขาได้ปรับ skill หรือบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเราอยากจะทำงานที่เราได้อยู่กับครอบครัว เราอยากจะมี work life balance นี่แหละคือสิ่งที่ต้องถามตัวเองว่าเราเนี่ยต้องการงานแบบไหน ตัวหวานเองเนี่ยนับจากงานแรกมาจนถึงงานปัจจุบัน หวานทำงานทั้งหมด สิบสาม ปี งานแรกที่หวานเลือกทำก็คืองานที่เงินเดือนสูง แน่นอนว่าตอนที่เราจบใหม่เนาะเราก็อยากจะได้งานที่เงินเดือนสูงๆ มีเงินใช้เราอยากจะไปช้อปปิ้ง ตอนนั้นเนี่ยพอตอนที่เราเริ่มงานอะเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่กดดันมากๆ เป็นงานที่มาพร้อมกับความเครียด เป็นงานที่หวานไม่สามารถลาได้ ไม่สามารถหยุดได้ แล้วหวานก็ไม่สามารถที่จะใช้เวลากับครอบครัวได้ มันหนักสุดถึงขนาดที่ว่าทุกครั้งที่มีข้อความ มีอีเมล มีสาย หรือว่ามีใครโทรมา หวานจะรู้สึกตื่นตระหนก มันหนักจนถึงเรานอนไม่หลับ จนเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นแล้ว หวานเลยตัดสินใจลาออก แล้วก็มาทำงานที่เงินเดือนอาจจะน้อยหน่อย แต่ว่าเราได้มีเวลาให้กับตัวเอง เราได้ค้นหาตัวเอง เราได้ทำอะไรที่ตัวเองอยากทำ เอาจริงๆอ่ะหวานเข้าใจนะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีการใช้ชีวิตที่อาจจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะไม่สามารถที่จะทำตามความฝัน หรือว่าทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการได้อย่างเต็มที่ มันจะมีเรื่องของเงิน เรื่องของครอบครัว เรื่องของภาระต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ฉะนั้นสิ่งที่หวานอยากแนะนำก็คือ ไม่ว่างานไหนที่เธอเลือก ควรจะเป็นงานที่มันเหมาะสมกับตัวเอง มันสามารถให้เวลากับตัวเอง หาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองได้บ้าง ตัวหวานเองอ่ะ หวานบอกได้เลยว่าหวานค่อนข้างที่จะโชคดี ที่ตอนนี้หวานได้งานที่เงินเดือนโอเค ได้ต่อ passion ของตัวเอง ได้มี career path แล้วก็ได้ทำงานในสายงานที่ตัวเองชอบ งานทนายเป็นหนึ่งในงานที่มีความกดดันค่อนข้างสูง หวานต้องเรียนรู้ตลอดเวลา active ตลอดเวลา เข้าสังคม หา connection ใหม่ตลอดตลอดเวลา ซึ่งสิ่งที่หวานจะพักเบรกจากงานตรงนี้ก็คือหาอะไรที่ตัวเองชอบ หวานยังคงไปทำงานที่ร้านกาแฟ เพราะว่าหวานชอบที่ทำกาแฟ แล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรา relax ได้ หรือทำทำ YouTube หาคอนเทนต์ หากิจกรรมทำนู่นนี่เพื่อจะให้คนดูได้ดูอะไรใหม่ๆ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่หวานรู้สึกว่าหวานหาตรงกลางให้กับตัวเองเหมือนกัน ฉะนั้นไม่ว่าทุกคนจะเลือกงานไหนหรือว่างานอะไร อยากจะให้ลองหาตรงกลางให้กับตัวเอง หาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองบ้าง สิ่งที่สำคัญที่สุดในการหางานก็คือความสบายใจ และสิ่งที่สำคัญที่สุดในระหว่างการทำงานก็คือสุขภาพจิตของตัวเองค่ะ mindset ต่อมาเนี่ยเป็น mindset ที่เราบอกทุกคนอยู่เสมอว่าอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ เราจะอยู่ที่ไหน เราจะอยู่ตำแหน่งงานอะไร การเรียนรู้ก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญเสมอ โลกมันหมุนอยู่ทุกวัน วิสัยทัศน์ของคน ความรู้ของคน ความคิดของคนเนี่ยก็กว้างขึ้น เราจะได้เริ่มทำงานกับคนที่หลากหลาย generation มากขึ้น ฉะนั้นการเรียนรู้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่การเพิ่มพูน skill ในที่ทำงาน แต่มันหมายถึงการเรียนรู้ลักษณะนิสัยของคนแต่ละประเภทด้วย การที่เราเรียนรู้แบบนี้มันจะทำให้เราสามารถที่จะทำงานได้กับคนทุกประเภท ทำงานได้กับคนหมู่มากมากขึ้น นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องของการเพิ่มพูน skill ในเรื่องของการทำงานแล้วก็การเรียน หวานคิดว่ามันไม่ได้จำเป็นที่เราจะต้องไปลงเรียนคอร์สแพงๆ หรือว่าการเรียนต่อในระดับปริญญาสูงๆ สิ่งที่หวานหมายถึงเนี่ยก็คือเราสามารถเพิ่มพูน skill หรือว่าเรียนรู้ได้จากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นรอบข้าง ถ้ายกตัวอย่างตัวหวานเองเนี่ยก็คือตอนนี้หวานเรียนทนายอยู่ สิ่งที่หวานเรียนรู้ก็คือหวานอาจจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของ marketing มากขึ้น เรียนรู้ในเรื่องของ เอ ไอ มากขึ้น เพื่อนำมา adapt ใช้กับสิ่งที่เราทำงานอยู่ ฉะนั้นอย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะคะ mindset ต่อมานะคะเป็น mindset ที่หวานเอาไว้ใช้ในการปลอบตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองเข้มแข็งในวันที่เราอาจจะเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือคนเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ หลายๆคนนะอาจจะมี goal ของตัวเอง หรือว่าอาจจะมีเส้นของตัวเองที่ว่าเราจะไม่เริ่มต้นอะไรใหม่แล้ว เราจะทำในสิ่งที่เราทำอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ ตัวหวานเองอะไม่ได้คิดแบบนั้น เพราะตัวหวานรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ใช่ หรือว่าถ้าเกิดเราทำต่อไปแล้วอะมันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ หรือสิ่งที่เราคาดหวังหวานก็จะไม่ทำแล้วหวานยอมที่จะเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ของหวานมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เราเรียนจบ ตัวหวานเองอะเรียนคณะนิเทศ แล้วตอนที่หวานเรียนอะหวานตั้งใจว่าอยากจะกลายเป็นนักข่าว แต่พอเราไปฝึกงานแล้วเราได้ไปทำงานจริงๆ เรากลับรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราอยากทำ แต่ว่าตอนเรียนอะมันสนุกมากเลยนะ มันอาจจะสนุกเพราะว่าเราได้ทำหลายอย่าง เราได้เรียนหลายอย่าง หรือว่าเราได้เจอกับเพื่อน แต่พอเราออกไปทำงานจริงๆแล้วอะมันไม่สนุกแบบที่คิด พอเรียนจบมาเนี่ยหวานก็เลยเริ่มต้นใหม่โดยการไปทำงานสายการบิน พอตอนที่เราทำงานสายการบิน หวานก็ต้องเรียน skill ใหม่ หรือว่าเรียนพวกคำศัพท์ใหม่ๆ เรียนศัพท์เทคนิค เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เยอะแยะมากมายเลย ตอนนั้นเนี่ยมันกลับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยการเริ่มต้นใหม่มันก็ไม่แย่นะ แล้วมันทำให้เราเจอ passion ใหม่ๆ เจอสิ่งที่เราชอบใหม่ๆ หวานกลายเป็นคนที่ชอบการบริการลูกค้ามากๆ แล้วก็ยิ่งค้นพบตัวเองเข้าไปใหญ่ว่าเราชอบการใช้ภาษาอังกฤษ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆการเริ่มต้นใหม่มันก็ไม่แย่ การเริ่มต้นใหม่อีกอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตหวานก็คือการเริ่มต้นใหม่ตอนมาอยู่ที่ Australia หวานมาเริ่มหางานใหม่ มาเริ่มทักษะใหม่ๆ มาเริ่มหาสังคมใหม่ๆที่นี่ แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันน่ากลัวแบบที่คิด หลังจากมาอยู่ที่ Australia เราก็ได้เริ่มต้นใหม่อีกหลายตลบไม่ใช่แค่ครั้งเดียว หวานก็ได้เริ่มต้นใหม่มาเป็นเชฟ เริ่มต้นใหม่มาเป็นบาริสต้า มาเป็นเจ้าของธุรกิจ จนตอนนี้หวานก็มาเริ่มต้นงานใหม่ในสายงานของการเป็นทนายแล้วก็การศึกษา หวานทำงานนี้มาได้หกปีแล้ว แล้วหวานก็รู้สึกว่ามันเป็นงานที่ทำให้เรามี passion ทำให้เราอยากตื่นมาทำงานทุกวัน ทำให้เราอยากเติบโตในสายงานเนี้ย เออจริงๆ ถ้าตอนนั้นอะเราไม่กล้าออกจาก safe zone หวานคงไม่อยู่ในจุดนี้ตอนนี้ ฉะนั้นถ้าเกิดใครกำลังคิดว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้มันไม่ใช่ ก็ลองมาเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ตั้งใจทำมันดูค่ะ mindset ข้อต่อมานะคะ เป็น mindset ที่เรียกได้ว่าเกี่ยวข้องกับข้อเมื่อกี้แล้วกัน ก็คือต้องมีวินัยและมีความสม่ำเสมอ การเริ่มต้นใหม่แน่นอนว่ามันไม่ผิดเนาะ เราสามารถค้นหาสิ่งใหม่ๆ เราสามารถเริ่มทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในการเริ่มต้นใหม่ของเราก็คือความมีวินัย การมีวินัยเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถไปต่อได้ แม้ในวันที่เราหมดไฟแล้ว ในวันที่เราไม่มี passion แล้ว เรายังจะสามารถเดินทางต่อไปได้ ตัวหวานเองเนี่ยได้แนวคิดนี้นะมาจากหนังสือยอดฮิตเลยก็คือ Atomic Habits ที่เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเนี่ยเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตัวตนไม่ใช่แค่เป้าหมาย และทำสิ่งเล็กๆที่สอดคล้องกับตัวตนนั้นในทุกๆวัน สร้างนิสัยใหม่ๆ อาจจะไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ต้องเป็นสิ่งที่เราทำได้ทุกวัน จนสมองของเราจำได้โดยที่ไม่ต้องฝืน พฤติกรรมแบบนี้แหละจะค่อยๆกลายเป็นนิสัย และสุดท้ายมันจะกลายเป็นตัวตนใหม่ของเราไปเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต เริ่มต้นใหม่หรืออยากทำอะไรใหม่ๆ อาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ แต่ทำมันอย่างสม่ำเสมอ อย่ารอเวลา อย่ารอให้เราพร้อม เพราะไม่มีอะไรพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุกขึ้นมาทำและทำต่อไปอย่างสม่ำเสมอค่ะ mindset ต่อมา ถ้าอยากทำอะไรทำเลย คือตัวหวานอะดูจะเป็นเหมือนคนที่แบบมีความมั่นใจมากๆ กล้าคิดกล้าทำกล้าลองกล้าพูด แต่เอาจริงๆอะเราเป็นคนที่ love กับการอยู่ใน safe zone มากๆ ก่อนหน้านี้หวานอยู่ใน comfort zone ตลอดเวลา ไม่กล้าก้าวออกมา ไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆ อยากทำอะไรแบบเดิมๆที่เราประสบความสำเร็จอยู่แล้วอะอยากทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่ากลัวการที่เราจะต้องล้ม พอล้มแล้วเราไม่รู้จะลุกยังไง แต่พอมาอยู่ที่ Australia น่ะมันเปลี่ยนความคิดที่ว่าถ้าหวานไม่เริ่มตอนนี้ ถ้าหวานไม่ลงมือทำตอนนี้เนี่ยมันอาจจะสายเกินไปก็ได้ มันเลยกลายเป็นที่ทำให้หวานคิดว่าโอเคหวานจะทำหวานไม่อยากให้ย้อนเวลากลับมาแล้วเรารู้สึกว่าลูกนี้ทำแบบนี้ดีกว่าลูกนี้ทำตั้งแต่ตอนนั้นดีกว่าแล้วถ้าสมมติว่ามันล้มหรือว่ามีประสบการณ์แย่ๆเข้ามาเราก็เรียนรู้จากสิ่งนั้นแล้วเราก็พัฒนาตัวเองจากสิ่งนั้นไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะไม่สามารถก้าวผ่านสิ่งที่เราอยากจะทำได้จริงๆหรือถ้าใครยังคิดไม่ออกว่าตัวเองอยากจะทำอะไรหวานแนะนำหนังสือเล่มนึงที่ตอนนี้หวานเพิ่งเริ่มอ่านนะคะชื่อว่าวิธีค้นหาสิ่งที่คุณอยากทำที่ง่ายที่สุดในโลกเป็นหนังสือที่บอกวิธีสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะทำอะไรสูตรการค้นหาสิ่งที่อยากทำคือเอาสิ่งที่ชอบคูณกับสิ่งที่ถนัดแล้วคุณจะได้สิ่งที่อยากทำคือถ้ารู้สึกว่าตัวเองโอเคที่จะทำให้ทำไปเลยอย่ารอเวลาอย่ารอโชคชะตาเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้เริ่มต้นใหม่สักทีเรียนรู้ในระหว่างทางว่าเราผิดพลาดอะไรและเราสามารถเอาประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยมาต่อยอดตัวเองในแบบไหนได้บ้างแล้วเราเนี่ยจะค่อยๆสำเร็จในเวที่เราอยากทำที่สุดในโลกค่ะ mindset สุดท้ายนะคะที่หวานจะมาแนะนำทุกคนเนี่ยเป็น mindset ที่หวานใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาทำด้วยกันก็คืออย่าไปอิจฉาใครเลยทุกคนรู้ไหมว่าหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เกิดความอิจฉาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตรงไหนหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือการเปรียบเทียบตัวหวานเองอ่ะเป็นคนที่เติบโตมาในสังคมแล้วก็ครอบครัวแห่งการเปรียบเทียบไม่ใช่เพื่อนเราหรือว่าไม่ใช่ครอบครัวเราเนี่ยเปรียบเทียบเรานะแต่เป็นคนข้างนอกเปรียบเทียบตัวเราหวานเติบโตมาในครอบครัวที่พี่สาวหวานสวยมาก น้องชายหวานฉลาดมาก พอหวานเป็นลูกคนกลาง ทุกคนก็จะ expect ว่าเราจะต้องสวยแบบพี่ แล้วก็ฉลาดเหมือนน้อง แต่เราเติบโตมาในสิ่งที่เราคิดว่าทำไมเราถึงสวยในแบบตัวเราเองไม่ได้ หรือฉลาดหรือเก่งในสิ่งที่เราเป็นไม่ได้ พอเราโตมาอีกหน่อยหวานก็เจอกับกลุ่มเพื่อนสนิท กลุ่มเพื่อนสนิทหวานทุกคนเป็นคนที่เก่งสวยแล้วก็รวยมาก ทุกคนก็จะเริ่มเปรียบเทียบตัวหวานละว่าทำไมเธอไม่สวยเหมือนเพื่อนอะทำไมเธอไม่สอบติดหมออะทำไมเธอไม่ดังแบบเพื่อนเธอ แต่ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลยอะหวานว่าจริง ๆ แล้วอะการที่หวานไม่อิจฉาใครเลยอะเป็นเพราะว่าหวานมีความสุขแล้วก็พอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่มากกว่า ฉะนั้นอะถ้าเราสามารถทำตัวเองให้นิ่งที่สุดได้ ไม่อิจฉาใครเลย มีความสุขกับตัวเอง เป็นตัวของตัวเองที่สุดอะมันจะดีโคตรๆสิ่งเดียวเลยนะ ที่หวานจะมองคนที่ประสบความสำเร็จอะก็คือเขาทำยังไงให้ตัวเองสามารถประสบความสำเร็จ หรือทำยังไงให้ตัวเองไปอยู่ในจุดนั้นได้ หวานจะเรียนรู้จากเขานำเขามาเป็น inspiration นำเขามาเป็นแรงผลักดัน แล้วเราก็ทำสิ่งนั้นต่อเพื่อให้ตัวเองอะไปถึงเป้าหมายของตัวเองแค่นั้นเลย ฉะนั้นอย่าอิจฉาความสำเร็จของใคร อย่าอิจฉาความสามารถ หรือพยายามที่จะเข้าใจชีวิตใคร หรือเป็นแบบใคร เพราะเราไม่เห็นว่าเบื้องหลังความพยายาม ความอดทน และช่วงเวลาที่ลำบากของเขาที่สุดเป็นยังไงนำสิ่งที่เราอยากเป็นแบบเขามาผลักดันตัวเอง แล้วก็มาพัฒนาตัวเอง และสุดท้ายเราจะอิจฉาคนในกระจกที่สุดในโลกค่ะ ขอบคุณที่ฟังกันมาจนจบนะคะ หวานเชื่อว่า เจ็ด mindset ที่หวานแชร์ให้กับทุกคน จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ มาทำครึ่งปีหลังของทุกคนให้สำเร็จไปด้วยกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย